10 สายพันธุ์ไดโนเสาร์กินเนื้อที่อันตรายที่สุด ในประวัติศาสตร์ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไดโนเสาร์เป็นเจ้าโลกเมื่อร้อยล้านปีที่แล้ว แต่มีไดโนเสาร์อยู่ไม่กี่สปีชีส์ ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะพวกมันมีนิสัยดุร้ายและแรงกัดอันทรงพลัง ผมพูดมาถึงตรงนี้ เพื่อนๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า 10 ไดโนเสาร์กินเนื้อที่อันตรายที่สุดในโลกนั้น มีสายพันธุ์ไหนกันบ้าง อันดับที่ 10 troodon troodon มันเป็นไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดใน 10 ตัวนี้ แต่ troodon เป็นไดโนเสาร์ที่มีสมองใหญ่ที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุให้มัน เป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดพันธุ์หนึ่ง อันดับที่ 9 giganotosaurus มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุด มันมีน้ำหนักถึง 8 ตัน และมันขี้หิอยู่ตลอดเวลา มันมีตัวและปากขนาดใหญ่ ที่จะกินสัตว์อื่นๆได้ทั้งตัวในคำเดียว อันดับที่ 8 sarcosuchus มันเป็นบรรพบุรุษของจระเข้ แต่ว่า มันมีขนาดใหญ่กว่าจระเข้ยุคปัจจุบันหลายเท่าตัวนะ อันดับที่ 7 allosaurus มันอาจจะเป็นสัตว์กินเนื้อที่โหดร้ายที่สุดในยุคจูราสสิก ก็ว่าได้ มันมีกรงเล็บที่แหลมคมและฟันขนาดใหญ่ เอาไว้ขย้ำไดโนเสาร์ตัวอื่น อันดับที่ 6 tyrannosaurus เครื่องจักรสังหาร ที่มีขนาด 5-8 ตัน จุดเด่นของมันก็คือมีหัวขนาดใหญ่ ฟันที่แหลมคม ที่สามารถย่ำเหยื่อ ได้อย่างง่ายดาย อันดับที่ 5 utahraptor ไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีทั้งความฉลาด และวิ่งได้รวดเร็ว แถมยังมีฟันที่แหลมคม ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น พวกมันมีกรงเล็บที่คมกริบไม่แพ้กัน เอาไว้เพื่อสังหารเหยื่อที่มันจะกิน อันดับที่ 4 dilophosaurus สูงเพียง 6 ฟุต และหนักครึ่งตัน แต่ว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่ก้าวร้าวและโหดร้ายมาก และมันมีความรวดเร็วมาก รวมไปถึงมีฟันและกรงเล็บที่แหลมคมอีกด้วย อันดับที่3 carnotaurus ชื่อของมันหมายถึง เจ้าวัวบ้า มันมีร่างกายที่ค่อนข้างน่ากลัว มีขาที่ยาว และเป็นไดโนเสาร์ที่ทรงพลังมากที่สุดพันธุ์หนึ่งในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ อันดับที่2 carcharodontosaurus หนึ่งไดโนเสาร์กินเนื้อที่สูงและหนักที่สุด มันสูงถึง 13 เมตร และหนักถึง 10-15 ตัน มันมีขากรรไกรขนาดใหญ่ มีฟันที่แหลมคม มันสูงกว่าเจ้าทีเร็กซ์แต่พอๆกับ giganotosaurus และมีสมองเล็กกว่าทีเร็กซ์ อันดับที่1 spinosaurus สัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดแห่งยุค มันสูงและยาวที่สุดโดยมีขนาดที่ใหญ่กว่าทีเร็กซ์และ giganotosaurus มันมีความสูงกว่า 18 เมตร และหนักถึง 20 ตัน สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ก็คือครีบบนแผ่นหลังและมีกระโหลกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คล้ายกับจระเข้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับกับไดโนเสาร์กินเนื้อ ที่กล้าพูดได้ว่า อยู่บนแถวสุดของห่วงโซ่อาหาร และผมขอถามหน่อยครับว่า ถ้าสัตว์พวกนี้ยังมีชีวิตอยู่ พวกมันกับมนุษย์ใครดุร้ายกว่ากันครับ